ไป พี่แล่ไปไหมเขาไปแล้ว เขาไปแล้วแหละ อืม หมูน้อยลูกเพิ่นก็ลงมานำกันจนหมดแล้วอืมอุลุอุลุยอยู่ไปจะช่างให้ได้ฮะ อืม
เริ่มฮัดเบียร์แล้วละ
เออเริ่มหัดเลียหาอยู่หากินแล้วฮะกินดงกินดินดุดดินแล้วฮะ อืม เล่นลิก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 เออแห่ซะเด้ไก่เพิ่นไปได้เด้อเนาะเลยเออ เออ
โอ้ยเหล่ เด้
อืม ตัวใหญ่กว่าหมู่นะลูกอีดำเนาะ มันเกิดก่อนหมู่เด้อเนาะยังง้ออาทิตย์พุ่นเด้อลูกอีดำ เบิ่งเหอะมีแต่หนทางเพิ่นเป็นสายอยู่สามห้อมสี่ห้อมไปแล้วบัดนี้พากันแล่นขึ้นเทิงแล้วบัดนี้ฮะ เออขึ้นแล้วพู้ ขึ้นก็บ่แม่นดอกสิแล่นขึ้นรวดเดียวซึ่งไปนำ สังเกตการณ์ไปนำ แล้วก็แล่นเลย ไก่ก็พอไก่ไก่สิตอดหัวเพิ่นบัดนี้แหละ อืม แม่สิไปหัวซาดอกแม่กินไผกินมันพู้น มันได้ลูกน้อยแม่มันเฮาบ่จ้อยเนาะเล็ก อืม สะก่อนลงไปลงมาหม้ออาทิตย์เลย โอ้แห้งลงไปเติบน้ำสระก็ได้เนาะ อืม
น้ำลายเธออีก
เออนั่นแหละ อัน บ่ได้เอาน้ำมาใส่เนาะเล็ก
ทางคุ้งทางกบ
อืม
โดดลงยิงยิงเมื่อวานนี้ มันลงน้ำบ่ได้นี่น้ำ
อืมอะไรเฮ็ดเป็นอยู่บ่อันที่เฮ็ดอันนั้นน่ะ อันอันใส่กุ้งแหนะ กับเด็กน้อยสิตัดตัดตัดเอาแหยงเฮ็ดใส่กระปุกอะไรเฮ็ดเป็นอยู่บ่ จะเฮ็ดอันก็อยากมากินน้ำไก่เนาะกินแล้วพัดแค้นเลย ไก่มันบ่แค้นเด้เพิ่นไปกินข้าวสารน้ำไก่แล้วมันแค้นบ่คือไก่ หมูน้อยแล้วเข้าไตกองไม้มาแล้วบ่
อ่านว่าเฮ้ยสิแจ้วหรือสิอันก็สิสิอ้อม
ฮะ อ้อมนะเฮกบตัวใหญ่ว่าสิแจ้วมากระถินก็ยากติ
อืม
ย้อนมะกอกก็คักเนาะเออ
แม่นว่าบ่
กระถินอ่อนย้อนมะกอกโอ้ หาหยังมาป่นกินกับมีปลาทูด้วยตัวหนึ่ง ในตู้เย็น
ย้อนมะกอกโหย้อนมะกอกอ่อน
แม่นหรอวะ อืม
กับมะกอกอ่อน
ไปเบิ่งงูน้อยก่อน
ไปบ่
เอ้ยดีฮะพากันลี่คักเธอได้หือตาเหลือบเบิ่งหือเฮ็ดหูดังซ่องอยู่ห่างไกลแวบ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 แต่สั่งเด้เนาะ นอนอยู่บ่ดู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 หน้าหาหน้าหอมเพิ่นสิได้บ่หือตัวนั้นมันเอาก้นออกตัวนี้เอาหัวออกเห็นแต่หางแวบๆอืม
นี่แหละมาอย่างนี้แหละ
แจกอีช็อกโกแลตสิให้เว้าแล้วส่งพะนอเพิ่น
นอนหูเรียงกันฮะ
อืม
ก็แม่นได้อันพูดสี่ตัวสี่ตัวถือเบิ่งเอาเนาะ
อืม
สี่สามสิบสองตัวโจ้
เลี้ยงลูกก็ยังบ่เป็นเฮ็ดทางยังค้านมันบ่คืออันอีอันนั้นเด้มันบ่คือแตงไทยแม่มัน
อากาศร้อนอันนี้เด็กๆมันไม่สนใจจังเลย
อืมช็อกโกแลตนี่แฮ่งเต็กอีช็อกโกแลตนี่มันสิได้หน้าฝน มันครบปีก็พู้เดือนนั้นปลายเดือนกันยาต้นเดือนตุลาพู้ช็อกโกแลต มันน่าสิได้พู้นแหล้วหน้าหนาวพู้นแหละเนาะเล็กกี่กาพู้นน่ะมา
ไปแต่แต่ลูกกินนม
ดูก็บ่เคยเห็นนะมันนอนให้ลูกกินนมเบิ่งลูกเพิ่นก็ได้เหอวี่หางแวบๆแวบๆอยู่กับแม่เพิ่นฮะเอาเด้นี่เด้เด้
จักคนใดเป็นแม่แม่เป็นพ่อ
ยืนกินเด้หมูเทิมก็ฮู้จักอยู่เด้นั่นน่ะลูกมันฮะตัวเถิกหมดฮะหมูแม่นี่ก็บ่ไปกินได้มันบ่แม่นแม่มันมันก็ฮู้จักได้หมูก็ได้สัญชาตญาณเอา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 แม่บ่ยอมนอน
นอนแล้วเห็นอย่างกินแต่นมเยอะแล่นลงป่าหันตาย
<laughs>
เด้แม่มันขึ้นมานมเบ่งแล้ว
เอออีด่างลูกอยู่ทางใต้ผู้ด่าง <laughs> ลูกบ่ยอมออกมาเด้นอนแล้วนอนนี่กินแล้วบัดนี้
ไปจับได้บัดนี้นะนอนเลยย่าไปจับรถ
หมูทึกโอ้ยแตกค่ะถ้ามาย่างไป
เอ๊ะไอ้มาตอดหูใกล้ห้า
อันนั้นลูกอีด่างอันนี้ลูกอีดำบ่ได้อยู่ในใต้โคนกำลังไหมนี่
ตาย
เด้ลูกอีด่างก็ได้ฮะซาตอนยังน้อยจะดูดแล้วดูดอีกบ่มีนมนมบัดกูมื้อนี้จะเก่งโพดเนาะมึงแต่เก่าสุเนี่ยสิบ่รอดดีเนาะเล็กอ้าวสิลูกอีดำก็จะมากินนมเขาแล้วบัดนี้เหรอแม่บ่ขึ้นมาเทื่อแล้วจะมากินนมเขาแล้วเหรอ
ดึงเรื่องนมกินเต้าเดียวเนาะเต้าใดกับเต้านั้นเนาะ
อืมกินบ่ฮะแม่เพิ่นบ่ขึ้นมากินนมเขาเพิ่นสิให้รูปอยู่บ่แม่เพิ่นก็ได้เบิ่งกว่าผู้มันขวางแต่แม่มันพุ่นบ่ว่าแต่ลูกนอน
อันหมูตัวนี้ไปกินเต้าเทิง อันมุยแล่ไปกินเต้าลุ่ม
นอนนอนนอนฮ่าฮ่าแม่มันก็ยังบ่ให้บายว่าซั่นแต่ลูกมันไอ้เล็กเอ้ย
ไม่บ่ายนะบางแต่มันบ่ายด่างก็
อืม จะสั่งขนาดเลยว่าฮ่าฮ่าฮ่า
เริ่มลื้อคนเลยล่ะ
อืมแก่ไปแห่แหนไปหืออืม อืม ไม่งั้นสิไปกินนมน้ำเขาหรือบ่
มันเลยอยากกินนมแมว
อืมอันนั้นก็แม่แม่ไปได้นอนบ่ให้ลูกกินนมมันก็โหลูกควัดอยู่อีดำ แม่หยังบัดนี้ เบิ่งลูกอีดำในเล็บมันอยากกินนมอีดำมันนอนบ่ให้ลูกกินนม ไอ้แม่นี่ มันบ่ได้ย้านฮอดคนมันสิตอดฮอดคน
มันตอดเลยใครแม่นี่มามันตอดเลย
เบิ่งลูกอีดำมันอยากกินนมแม่มันนอนคว่ำเป็นบ่ให้ลูกกินนม ลูกอีด่างแห่นไปโลด อืมหมู่เขาละนอนให้ลูกกินนมอีดำแต่มีทาง เอาแม่ไปจับเพิ่นไปแล่นไปไปจังผู้
ตื่นตื่นนะ กินนมอยู่ดี เอาเอาขี่โคมตัวนั้นเลยอีกวะ
นั่นแหละแม่บ่ให้กินนมเอ้ยไปดูดแม่เพิ่นแม่ไปได้นอนคว่ำนมเห็น
เดี๋ยวไปกินนมตัวนั้นมากินแล้วยานนมอยู่นะฮะ
ไปกินนมอีด่าง ดูดนมอีด่างเหรอบ่บัดนี้นะเออ แม่บ่ให้กินแล้วไปกินนมอีด่าง นี่
มากินนมอีเล่แหละ
ตัวใหญ่กว่าหมู่ ตัวใหญ่กว่าหมู่เขาเกิดก่อนหมู่แต่ซื่อแม่บ่ให้กินนมเทื่อ
เดี๋ยวมันเลียหำหำในหัวมัน
อืมมาเลียหำในปากเขาบ่ อืม
โอ้มันมันกระลึงไง มันกระโบแล่นแล้วบาด
เอ้ยแม่ให้กินแล้วโห
ยันรู้มันบริกินที่ตาย
ลูกมันอยู่ทางเหลือกิน เต้าว่าตั้งสิบสองเต้าเพราะว่ากินอยู่ผู้เดียว
กินน้ำแม่มันกินน้ำมันกินน้ำแม่ ยานไข่
โอ้ก็ไก่ตอดมันเนี่ยเนาะไก่ไปเฮ็ดจางเที่ยวตอดแต่หมูน้อย มันตอดเท่าหมูใหญ่พุ่นไก่อันนี้นะ
เออให้มันง่ายอยู่แล้ว
โอ้
ดึงออกเลยเอ๊ะเอ๊ะเลยดึงออก
เอาลองดึงออกดู
อ่าดึงออกอ่า
<laughs>
อยากเอาเอ๊ะก็ดึงออก
ยามเพิ่นกินขัดจังหวะบ่ได้เด้ เพิ่นดูดสุดยอด ไปเฮาก็พาเมื่อเฮ็ดเวียกเฮาอืม มาให้หาแล้วก็เมื่ออยู่ตามอันนั้นของมันแหละบัดนี้
ดูรถคว่ำเลย
เออหมูตัวนั้นไปดูดรถมอไซค์แล้วมันหยาดใส่มอไซค์อ้าวอีด่างอีด่างมึงลูกมันก็ได้ อืมเออ แห่นนะแม่ ซาตอนยังน้อยสิได้ออกมามื้อแรกสิแนวบ่รอดทั้งแม่ทั้งลูกตัวเด้ ห่าน แม่นหยังบาด อืม มาปะก่อนบัดนี้ นี่จ้อยก็หมู่สภาเพิ่นคันแม่นมันครบสี่โตบ่เอาลูกไปทิ่มซะเอ้ย
เริ่มลึงเลยนำหลังมา หัวสีไข่ลืมหัวสีไข่
ลูกไปทิ่มนำฮะ
ลืมหัวสี
พากันดุดรถและอีแลรถกูสิล้ม บักทึกลำนั่นไปใช่แล้ววะ
ปันน้ำ
บักหำเดี่ยวเข้ามาไหมฮะ
แล้วโคน มันบ่มีน้ำ
ไปเบิ่งว่า
ไปเบิ่งบ้านแล้ว
โอ้ลูกเพิ่นก็ลงมานำเด้พู ลูกอี
มากับตัวเดียวนี้
ด่าง เออแล่นนะแม่กิ้งกิ้งกิ้งอยู่ นำมาส่งบ่คะ
เบิ่งน้ำเบิ่งมา
บักทึกคำดำนั่นหลุดเลย เฮ้ยเนาะบักทึกคำดำอยู่นอกนี้กันไปหากินยอด ยอดเข้า แม่นยังดำ หือ อืมตะไคร้กูเนาะ ไปไปกินหญ้าของเขาพู พูไปกินหญ้านะบักดำพู บักดำหำตุ้ง ควายมาแล้วบัดนี้ควายแซงใส่สุแล้ว เออดุดรถล้มซะเด้อ เอาเลียเศษอาหารคุหัวพอดี